อ้าว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ วันนี้วันเด็กจะมาดูน้องเต้น จะเอาของขวัญไปให้น้องด้วย
ไหนของขวัญน้องบักล่าซื้ออะไรมา โอ้ยเยอะแยะเลยปาเราไปดูน้องกันเถอะน้องมันอยู่ไหน ไปตาดูน้องกันเดินไปดูน้องไปเลย
เอาซื้อ
ใส่น้องอยู่ใส่ เห็นน้องบ่ กิมหยงมันอยู่ไหนนะ พูดมิกเซอร์โอ้ยมิกเซอร์มันสิเต้นบ่พูด <laughs> มิกเซอร์มาเลย เห็นกิมหยงอยู่บ่มิกเซอร์ เห็นกิมหยงบ่ ฮะ
พ่อเฮ็ดมาธนูให้สองดาวเด้อ
กิมหยงอยู่ไหน
พ่อมาธนูน้องเฮ็ดให้มิกเซอร์
เห็นน้องแล้วบ่ พี่ส่ง ไปเบิ่งน้องเร็วๆ <laughs> คุณครูสวัสดีครับก่อน <laughs> เอ้ยน้อง <laughs> เอ้ยอุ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 ้ยนี่ใครเอ่ยนี่ใครเอ่ย <laughs> โอ้ยนี่ใครนี่ใครนี่ใคร
พ่อผมน้องก็เป็นแบบนั้น
<laughs> น้องสวยจังเลย
มันก็งามอยู่เลยล่ะ
มาหาพ่อก่อนลูก
เร็ว
มาเร็วมาหาพ่อเร็ว <laughs> ไม่วิ่งค่ะไม่วิ่งเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ไม่วิ่งไม่วิ่ง มาถ่ายรูปก่อนเร็ว <laughs> ยิ้มสวยจังเลย <laughs> เอ้ยข้าวแกงสวยจังเลย <laughs> พูด ยิ้มหยง หน้ามุนเบิดแล้วว่าได้ขึ้นเต้นอยู่ <laughs> คุณเบิ่งมีสื่อมันใส่หมวกสีเขียว
โอ้เวทีมัน
น้อง
เสียว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นดอก
โอ้ยเป็นนักเรียนกับครูอยู่นำกันเบิ่งกันบ่ออกนะครับ
น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดูปะการังน้องจะพาพี่ตก ตอนเย็นทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปเลตั้งลุงโนราเที่ยวงานชักราซื้อสานประเพณีไปขอพรให้ใครสุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรามีรักกันตลอดไปว่าโอ้
เอาเหมือนกับบ้านพวกคนนั้น ไอ้ครูบาคุณแบบนี้นะครับ แล้วก็เด็กนักเรียนนะครับ ต่อไปครับ
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดให้ไม่ได้ปวดแขนปวดขายังไม่อยากมันใคร นวดให้สบายทุกคน มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำ เจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมันนวดน้ำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้ใส่นวดให้แน่ เจ็บตรงนี้เจ็บใจอยากให้อายใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เอาเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่ก็ออกมานวดให้แน่ โอ้ เจ็บตรงนี้เอาตรงนี้เอาเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บใจอยากให้อายใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เอาเจ็บอีหลี อยากให้อายช่วยกันแยกมาบอกมัน ให้แน่โอ้ กดจุดให้น้องแน่
เอ้าพี่เจอกับพี่เจอ
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถฟีดดูสาวสวยๆเซ็กซี่น่ารักจังหนอโอฟังก็โหโหปั๊บปั๊บปั๊บมันได้นี้มันรู้สึกกักอยากจะเข้าไปทับดับดับพี่อยากจะรู้มีแฟนยัง
โอ้ขออนุญาตเวทีผม
สายสะโพกโยกย้ายโอเบบี้ยายาก็ชิดซ้ายตรงสเปคแล้วว่าก็ถูกใจอยากจะทักเข้าไปแล้วขอไลน์เลยทั้งขาวทั้งสวยทั้งหมวยพี่จะรวมหัวใจให้คนเดียวคนสวยอยากจะรู้และทำความรู้จักให้มากกว่านี้จะได้ไหมครับ การงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ TikTok ไทยฟีดมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยืนงงลูกทำอะไร
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 ก
เออคือ
ติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก
สุดยอดมากสุดยอดมากขอเสียงตบมือให้กับคุณครูและก็เด็กๆครับวันนี้โอ้ย แสดงดีครับแสดงดี มอบ
ค่ะผู้ปกครองนะคะ
จาก TikTok ไปเลยลูกจะมอบได้ไหมนี่ โอ้ เอาทั้งข้างกันเลยเด้อแบบนี้เด้อ ถ้าของรางวัลไม่ได้ก็มาทางข้างก็มีเด้อ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณพ่อจรัสแสงเดือนนะคะมอบรางวัลให้กับนักเรียนของเราด้วยค่ะ นะคะคุณพ่ออาจารย์
คุณครูจรัสแสงเดือนนี่
คุณครูจรัสค่ะ
ตั้งแต่ทำโดม
คุณพ่อบนเวทีค่ะคุณพ่อค่ะบนเวทีค่ะด้านข้างเลยค่ะ
ข้างบนครับข้างบน ลูกใครนี่เนี่ยไม่ตามลูกเรา
มานี่ก่อนเร็วๆ
ใครทำบาปลูกใครนี่ มันเป็นเพลงการหมู่นี่ไง
ในระหว่างที่เราได้
มาสัมภาษณ์ก่อน
บริเวณนะคะที่
สนุกไหมงานวันเด็ก
จักรยาน
สนุกไหมคะ
นะคะตอนนี้
สนุกค่ะ
เชิญครับ เพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ที่บริจาคนะครับ
ค่ะ
คุณพี่วิพร
เราได้ ค่ะรับมอบจากคุณยายประพันธ์จำศรีนะคะท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีทุกปีรับมอบนะคะคุณยายรับมอบนะคะ คุณยายเป็นคนมอบนะคะมอบให้กับนักเรียนของเรานะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณยายกันนิกาเป็นอย่างสูงนะคะท่านเป็นตัวแทนจากคุณยายศรีประพันธ์จำศรีนะคะจากปทุมธานีค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะและอีกคันหนึ่งค่ะคุณยายกันค่ะอีกคันหนึ่งค่ะเด็กชายณัฐวัฒน์บุญเติมนักเรียนชั้นป
ไอ้งานเอาลูกโป่งให้น้ำตาย่อยตาบ่งามเบิด <laughs>
.5/1 ค่ะ
เพิ่นนี่จะคืออยู่พอดี
นี่กิมซุงนั่นน่ะเสื้อแดงๆนั่น
คุณครูประจำชั้นก็ถือลงนะคะ
เอาเงินไหนพ่อใหญ่
ขอบคุณ คุณยายกันเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้ท่านให้ความกรุณามามอบรางวัลให้กับนักเรียนของเรานะคะคือผู้ใหญ่ใจดีนะคะทุกปีจะเจอนะคะจะเจอ
เรียนทางนะครับ
<laughs> โอ้พอตเตอร์ขึ้นรอแต่ว่ามื้อนี้
ผมก็พอดี
พอตเตอร์รอแห้ง <laughs>
เอาตู้3 เดือน เพราะว่าเรื่อง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
หาเรื่องอะไร
บอกพ่อเบิ่งใน YouTube เลยเปิด YouTube เบิ่งเลย <laughs> อ่ะไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
อ้าวพ่อเราพ่อเรา ถ้าพร้อมออกเลยนะครับ
ไป
และระหว่างที่รอเพ
มาคุยมาขอบคุณท่านผู้ชมก่อนแล้ว
ขอประชาสัมพันธ์ข้าวกล่องนะคะข้าวผักจากโรงเรียนชุมชนบ้านปลาขาวพร้อมแล้วนะคะ
มาพูดขอบคุณก่อน อ้าว
ต่อทัวร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะ อุ้ยสวัสดีไหว้สวยจังเลย ขอบคุณครับ <laughs>
เอาให้แน่